กิจการความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด เฟซบุ๊ก TongsukaeSorapon รหัส หนึ่งเก้าหก ครั้งที่ สี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ข้าพเจ้านายสรพล พันพึกขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตตาคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราสสะ สุนันตุสักขะโมกขัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาลิเกวิมาเนทีเประเตจคาเมตลุวนาคาเน เคหะวัตุมิเคเตภุมมาจันตุเทวาชาลธาราวิสเมยขคันธปนาคาติทัตตาสันติเกยังมุนิรจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกาโลยามพันตาธัมมัสสนกาโลยามพันตาธัมมัสสนกาโลยามพันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปูเรตวาสัพปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตนังสุทธาวาสกาลิกานังเทวานังเอตะทโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะวยมะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยมติ อรโคตาเทวตาเสยถาปินามะภารวะปุริโสสัมมชิตังวาปหังสารยะภาสารตังวาปหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปนะปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสัมมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตาหิกเหตวานินิยานิรักขติปฏิตาติ อรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิจตวากิลังเจตวาปริลังอินทกิลังโอหันจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรังคตาเสนเตคมิสันติ อปายะภูมิงมหายะมนุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติ อรโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญญนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมายวะเทวตาสานิปติตาอเหสุง เสยถาปีไมหังเอตาหิเยปิเตภิกขเวววิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมายวะ เทวตาสานิปติตาโหติ เสยถาปีไมหังเอตาหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังนามัสสิกโรถะ ภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะ มนุษย์กัสสามิยถะภูมิตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลิงนาโลมหังสาวิสัมพุโน โอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปีละวัฏเวตโตมันติสัทธาสาวเกสเนละเตมะเทวกายาภิกันตาเตวิชนะทะภิโวเตจะอัตตปะอนุสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปัตหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกนสัตตะมัทขุงสหัสสังสัตอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทขุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสัพพาภูตาอาหุงตัจจสัพพะอภิญญายาวกิตวานัจกุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสัตเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะทะภิกโวเยวหังกิตายิสามิกิลาหิอนุปุปโส สัตตาสาสาวยขาภูมิมากัมปีละวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุวิหังสมิติวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุวิหังสมิติวนัง สาตากีลาติสหัสสายขานานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุวิหังสมิติวนัง อิเจเตโสรสาสหัสสายขานานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุวิหังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุวิหังสมิติวนัง กุมพิโรราชาเขโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสัตตาสาสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาเขโกโสปะคะสมิติวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตะโลโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโว อิทานามามาภลายที่มันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุพิถังสมิติวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติคุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโว อิทานามามาภลายที่มันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุพิถังสมิติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรุณปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโว อิทานามามาภลายที่มันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุพิถังสมิติวนัง อุตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโว อิทานามามาภลายนิมันโตชุติมันโตน้ำโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุพิถังสมิติวนัง ปุริมัทิสังทัตตาลโททักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรุณปโขกุเวโรตุลังทิสังจตุโรเตมหาราชาสมตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาถังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมยาวิโนทาสาอากูวัญจานิกาสถามายากุนเทนทุเวเทนทุ วิภูลจาวิภูลโตสหจันทโนกามเสโถจากกินุคันทุนิคันทุจาปนาโทโอปามโยจเทวตุโสธมาตาลิติจัตเสโนจคันทโพนรุราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวติพลูชุยวัจสาเอเตจันเยจาราชโนคันธภาสาราชุวิโมทานามาภิกมุพิหังสมิติวนัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสาตชกากัมภาลสะอาลาอากูปายาลาสายาติพิยามุนาทตาลถาจาอาคูนาคา ยะสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภกสมิติวนัง เยนาคะราเชสาสหรติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสะเทวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภิยันตถานาคะราชานมาสีสุปันนโตเขมะมะคาสีพุทโธสันหหิวจาหิอุปหะยันตานาคาสุปันนาสรามะกังสุพุทธัง ชิตาวเชระหเถนะสุทังอสุราสิตาปาตโรวสุเสเตทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาสมาอสุราธนะเวคานาสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสาจรัญจะปริปุตตนังสเพโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนังลาหุปทาภะกมุงสัพโยธนิพัตตันเตภิกุนังสุมิติวนัง อาโปจะเทวาปทวิจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยตสาสะเมตตากรุณากายิกากุเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทธากายาสัพเพนันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงวิรังสมิติวนัง เวนตุนจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูพิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุยสูพิสาเทวาสุยมาคูปุรกิตา นักขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลากาวสุนังวสุโอเสโทสโกปะขะปุรินทโท ทัสเสเตทธากายาสัพเพนันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชาลมกิสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุระยะรุชราอากูอากูวาสวเนสิโนทัสเสเตทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานัมโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุพินังสมิติวนัง สมานา มหาสมานา มานุสสามนุสสุตมา กิทธาปทุสิกา อากูอาทูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโย เทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกขังสวิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณขาสะ เวคณสา สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสะโอทาตะไคหาโปโมปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหรกชามิสกาจายสัสสิโนทยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกขังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรสิโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนั้นโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกขังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหพุทธชาติมัคคีลังโอกตินะมนาสวังทักเขโมขตลังนาคังจันทังวะอสิตาสิตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะพุตตังอิทิมโตสนะ สันนังกุมาโรติโสจะโสปะขะสมิติงวนัง สัสสะพรัมมโลกนังมหาปมาพิติทติอุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปัจเจกวสวัติโน เทสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปวาริโตเตจะสัพเพภิเกนเตเสนเตเทเวสัพพมะเกมารเสนาภิกามิ ปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันธะพันธะราเกนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุชิตะโกจินังอิทิตถะมหาเสโนกนาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสลังกตวานะเพระวังยถาพุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอสยังวะเสปรันจะสัพพังอภิญญายาวะกิตังวานะจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสัจเนระเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุสุตวาพุทธศาสนังวิตะลาเคหิปกามุง เนสังโลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวานารายะ นารายะปรมัยสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพรัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยชยข้าคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมนุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลี ชยชยทุนนิมิตตาโลกีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชา ชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจำปาทินาคะกุลคันถก ชยชยคัชคนนตุลงสุกละพุชชงสีหพยัคฆทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสุธินรดี ชยชย สุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสาตินสัทธาชยชยมังคลาชรัตยาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุรพุชเตชาชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอาหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพรัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรุณปโขจันทิมาลวิง อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทตะรัตโก อัฏฐาละสัตมหาเทวาสิทธิตาปะสาอาทโยอิทิอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโสโหตุเตชยมังคลังชายโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะปปิมโตปราชโยอุโกสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโนชายโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชายโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชายโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชายโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะอายังมารัสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชายโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมัสจะปปิมโตปราชโยอุโกสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชายันโตภุยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปานังเกสิเสปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปะตังสุสิตังสุขโนสุมุตโตจะสุจิตถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลภัตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวะสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลหากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุ สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถกะปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขุติภัตตันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสิสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัตถติตังปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้อง ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน คันปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจังวัฏสังขารา สังขาร สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน เกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังรูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย เตตะเทวะหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาภุจตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาภุจตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาภุจตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาภุจตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาภุจตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาภุจตุ สัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาภุจตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาภุจตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา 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 ปันติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลทุพิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทานเนนะภวันตุภุชาโสถิงกโลนเตถะวิหารมัทเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปานปุตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นินญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง ถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอายะปเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกะเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาชนิทุกขาพยปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจาเมหิสัมมตังปุญญสัมมตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขอให้สงฆ์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว นายสมบัติพันธุ์พืชเด็กหญิงพัฒนาพันธุ์พืชนางสาวพิมพ์ใส่ทอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีโชคมีลาภ มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนเป็นหนี้เป็นสินก็อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปยังวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งองค์เรตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองบูชาทุกประการเทอญ